สวัสดีครับนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสุผู้สุคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูชายแดนพาเพลินนะครับกับพามาเบิงทะเลหมอกภูอีเลิศนะครับเบิงครับพี่น้องเบิงหมอกครับโอ้สุดยอดครับพี่น้อง หมอกงามแห้งครับพี่น้องมื้อนี้นะครับเฮากับสิพาไปเบิงนะครับแหล่งนะครับท่องเที่ยวนะครับบ้านปากมันนะครับ หลังโรงเรียนพระแก้วอาสาวิทยานะครับใครอยากมานะครับอยากมาเที่ยวนะครับจากไปเบิงคลิปในช่องทาง YouTube นะครับครูชายแดนพาเพลินแล้วนะครับก็อยากมาเที่ยวติดต่อผมได้นะครับหรือติดต่ออาจารย์นรเศรษฐ์ได้นะครับให้พี่น้องเบิ้งครับพี่น้องเบิ่งหมอกครับพี่น้องนะครับวิวสวยแห้งครับพี่น้องอ่ะโอเคครับบัดนี้ผมจะพาไปเบิ้งแหล่ง ที่เฮาที่ถ่ายรูปด้วยครับนี่โอเคครับไปกันเลย ระหว่างที่เฮารอหมอกมันลงนะครับ บรรยากาศก็ได้เพลงกับเขาทา อุ้ยกาดำฮอนก็งามงามพี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้ง เบิ้งหมอกปะนี่ อุ้ยนะครับบรรยากาศเขานั่งรอหมอกมันลงนะครับ นี่ครับกูฟิล์ม เอาโอเคครับผม โอเคนะครับผมกับสิภาพผมชอบเบิ้งนะครับจุดหมองที่เราจะถ่ายรูปนะครับซิมีจุด ผาบักเกิดนะครับตรงไปนะครับผาบักเกิดแล้วก็ผาอีเลิศนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็แกนคอนแกนแคนยอนนะครับ <laughs> บอกพี่พี่น้องของยาน <laughs> นะครับเท่ากับสิภาพไปเบิ้งนะครับตอนนี้ถ่ายหมอกมันลงก่อนจักหน่อยนะครับนี่ถือว่าขึ้นสูงแห้งนะครับหมอกวันนี้แต่การเข้าหาสิไทยทำให้เบิ้งจนกว่าสิแล้วนะครับจนกว่าสิมีภาพสวยๆงามๆให้พี่น้องเบิ่งติดตาตึงใจอยากมาเที่ยว พระเอ่ยผู้อีเลิศนะครับหลังนี้เป็นการสัญญาณไปเลยครับผม อ่านี่ครับบรรยากาศนะครับเริ่มประมาณหกโมง ยี่สิบนะครับ แสงแดดเริ่มขึ้นมานะครับแต่ก็หมอกก็เริ่มลดลงนิดนึงนะครับ นี่ครับเราเริ่มเห็นพอล่างๆนะครับถ้าว่ามันลงมากกว่านี้แฮ่งสิสวยครับผม นะครับได้ให้เบิ่งนี่ครับนี่ นะครับบรรยากาศ โคตรดีเลยครับ อ่านี่ครับ นี่ครับบรรยากาศ หมอกครับยังบ่ลงเลยครับหมอกหนาแห้งขาวจูนพูน นะครับนี่ทางล่างนะครับ หมอกก็บ่ลงนะครับ โอเคครับเป็นจุดชมวิวอีกหมอกหนึ่งนะครับ ตอนนี้เข้ามาอีกหมอกหนึ่งหมอกมันลงเลยครับ มีอยู่ครับแต่หากบ่หลาย
โอ้
นะครับ
เดี๋ยว
ยืนแล้วทำท่าถ่ายรูปไปทางนั้น
เอาแค่ครับ
โอ้หลายเลยครับ โอเคครับ
อ๋อมีไล่